เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับแล้ววันนี้คุณก็อยู่กับ Steel and Flesh 2 นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับในวันนี้ครับเราก็ หยุดอยู่จุดเหนือสุดนะครับของ map แล้วตอนนี้ก็พวกโจรสลัดเหลือแค่2เมืองสุดท้ายนะครับก็คือเมืองหลวงและเมืองรอง แน่นอนว่าครับเรามาเช็คกันก่อนเลยว่าเรามีอะไรบ้างตอนนี้เดี๋ยวนะ เราต้องขายอะไรเราขายไปหรือยัง part ที่แล้ว ปึ๊บปึ๊บน่าจะขายหมดแล้วนะเดี๋ยวเราหาทหารเพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อเรือหน่อยเนาะผมเห็น ship เมื่อกี้นี้ เนี่ยวะ ปึ๊บไม่ใช่ ปึ๊บไม่ใช่ ใช่ปะหรือดูผิดครับขออภัย นี่ไง ship คนละ ship แล้วอันนี้มัน ship โล่ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเตรียมกองกำลังทหารก่อน ได้เพิ่มอีกแค่ประมาณ ไม่กี่คนเอง นะครับไปครับเอ้ามาเซนไทยประกาศสงครามกับเรานะ อยู่ไกลมากแต่ประกาศสงครามเฉยผมคิดว่าน่าจะมาโจมตีที่เมืองนี้ครับ นี่เมืองตรงนี้เลยท่ามกลางวงล้อมของรัสเซียแต่ไม่เป็นไรครับเราจะอยู่ข้างบนนี้แหละ มูฟไปเลยครับตอนนี้เราอย่ามัวรอช้า แล้วก็ในการ cast ครั้งนี้อาจจะมีเสียงกล้องนะครับเพราะว่าผมมา cast ในห้องน้ำนะทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนขาดตอนแล้วก็รอคอยอย่างยาวนานนะครับ ลุยกันเลย นานขนาดนี้น่าจะถึงพรุ่งนี้นะ ขึ้นบกสักที137คนกับเรือ1ลำ ผมเอาเลยแล้วกัน เช็คศัตรูก่อน ก็จะมีแน่นชุดประมาณเกือบ93นายนะ200กว่าคนเดี๋ยวเรา <laughs> move ถอยก่อนครับ200เดี๋ยวเราไปยึดข้างล่างดีกว่า เมืองอันนั้นนะครับ90คน แต่มันจะนานนะ จริงผมมูฟนานไหมดูก่อน นานอยู่นะครับ จังหวะนี้ โอ้โหนานไม่ไหว เราถอยก่อนเลย ไปครับ ปึ๊บ แล้วก็ move ครับ เราจะ move ถอยมาที่เมืองท่าเรือก่อนผมต้องการเรือตอนนี้ ด้วยกองกำลังทหารของเราเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นครับ การเดินเรือของเราก็ยากลำบากเนาะกว่าจะไปถึง น่าจะถึง 2-3 วันอะไรอย่างนี้นะครับ ไปท่าเรือก่อนไปหาซื้อเรือเนี่ยข้ามแต่ละครั้งก็จะลำบากประมาณนี้ ดูดิทุกคนครับ เรือมันมีแค่ลำเดียว กองทหารมีเป็นร้อย รู้สึกว่าลำนี้จะได้แค่20คนนะ เท่าที่เคยนั่งมาอย่างรวดเร็ว ไปเดี๋ยวเราไปตั้งหลักซื้อเรือก่อนดีกว่าครับเราต้องมีแผนการที่รอบคอบ เงินมีอยู่ 79,000 นะครับหายไปนิดนึงแสดงว่าเรารับคนเพิ่มนะ ตามเมืองต่างๆเฮ้ยกองทหารจริงๆเราก็นี่ได้นี่นะ เรียกทหารของเราครับไปโจมตีเดี๋ยวผมลองหน่อย มีแค่เมืองเดียวนะศัตรูเนี่ย เอ้า แพนิส โจรเอ้าโจรสลัดไม่มีแฮะ อันนี้เหรอ อุ้ยเยอะอยู่นะถ้างั้นอะ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับโจรสลัด ว่ะ ซื้อเรือก่อนตอนนี้สำคัญสุด เดี๋ยวนะผมขอเช็คแป๊บ อันนั้นยึดอยู่แสดงว่าโจรสลัดก็มีแถว แถวไหนอะ โจรสลัด อยู่ไหนวะโซนไหน ไม่มีนะแถวเนี้ย โอ้นานเหลือเกิน ถึงเดือนหน้าครับท่าเรือแห่งนี้ ซื้อของก่อนละตอนนี้ อันนี้เซลล์ไม่ใช่เดี๋ยวนะ คนละชิป อยู่ไหนวะลืม นี่ชิปนี่เรือ แสนโอ้โหมีเป็นแสนรับได้11อุ้ยได้แค่ทีเดียวเองครับทุกคน อันนี้ 72,000 ก็คือหมดตูดเลยนะ ซื้อเลยแล้วกัน ได้อยู่ปะลองเคลื่อนย้าย โอ้โหเหมือนเดิม 70,000 ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โหช้าเหมือนเดิมทุกคนครับเดี๋ยวเราขึ้นบกดีกว่า ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์กับการล่องเรือไปยึดฝั่งนู้นนะครับ เอาไงดี ไปยึดหมู่บ้านเหรอแต่ว่าบาเซนไทน์ก็ประกาศสงครามกับเรานะ ผมเจอเมืองกบฏอยู่ตรงกลาง100 กว่านายเดี๋ยวเราไป พวกเมืองกบฏก่อนแล้วกัน เรา make ดีไหม make กับโจรสลัดไปก่อนน่าจะ make ฟรีอยู่ make ไปเลยครับยุติสงครามแล้วก็เดี๋ยวเรา จัดการพวกกบฏแล้วกัน ค่อยๆตอดไปแต่ว่าท่ามกลาง วงล้อมของรัสเซียเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะโดนรัสเซียโจมตีด้วยนะ ไปครับ เดินทางอย่างยาวไกล ปื้อหุ้ยโจรโอ้โหโจรหลบทัน โกโกโก ไปกันเลย โจรอีกแล้วครับ57นาย ไม่ทันนะมันช้ามากๆครับทุกคนด้วยกองกำลังขนาดใหญ่100กว่าคนเนี่ยก็ใช้เวลาเดินอย่างยาวนานอยู่ ต้องข้ามอยู่ดีครับข้ามแม่น้ำ เอาไงดีไปเอาเลยไป ถือว่าไปเอาประสบการณ์แล้วกันนะ ดูดิโอ้โหขนาดเราซื้อเรืออย่างเยอะนะครับไม่เพียงพอนะ รู้สึกว่าจะจุได้แค่ประมาณ 50-60 คนนะ นานอยู่ไป ฟู้ดอาหารหมดหรือเปล่าเนี่ย ป้อย จุดหมายปลายทางใกล้ถึงแล้วทหารอดทนอีกนิดหน่อย อาหารหมดจริงครับตอนนี้เดี๋ยวเราแวะรัสเซียซื้ออาหารก่อน ตังมี 6,000 นะไปซื้อเรือหมดแล้ว ไม่น่าเลย ไม่มีประโยชน์ ซื้ออาหาร หมดของแท้เรายึดเรือยึดเมืองหน้าน่าจะได้ของ น่าจะมีของขายอยู่ทุกคน ไปแจกจ่ายอาหาร ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห โอ้โหมาล้อมอย่างเยอะทุกคนอะไรก่อน มีโปแลนด์นะครับแล้วก็ ราชวงศ์จินนะครับแล้วก็อีบิกซอง ล้อมเวอร์มากครับทุกคน นั้นเราก็ถอยแล้วกันให้พวกเขาเอาไป งั้นจัดการพวกโจรสลัดแล้วกันพวกโจร หาของมาตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วครับ เริ่มทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบ ไปเริ่มเลยครับไม่รอแล้ว หาเงินก่อนตอนนี้ไปทหาร เหมือนแอบซุ่มโจมตีได้อย่างเงี้ย บู ไป จริงๆกองทัพเราเนี่ยยังไม่มีทหารราบเลยนะ คนหอกคนดาบโล่อะไรอย่างเงี้ยครับยังไม่มีเลยมีแต่ของธนูนะ อ้าวพอดีเลยครับเดี๋ยวเราอัพนี่เลย รับกำลังคนเพิ่มนะสูงสุดน่าจะเป็น100อยู่แล้วก็เดี๋ยว ฟูแมนก็คือหอกเนาะเราเน้นหอกเลยครับ ผมต้องซื้อหอก เพราะจะได้หอกหักไม่หักไม่หอก ไปเอ้าตั้งโล่ทำไมก่อน กว่าจะมาถึงก็โดนสิครับเอาจริงเรายังไม่เคยพบเจอทหารม้าเลยนะ เพราะส่วนใหญ่เราไม่ได้ไป ประกาศสงครามกับอาณาจักรใหญ่ๆมันก็เลย ยังสู้ต่อกรได้อยู่กับพวกโจรอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งทำสงครามขึ้นมาเนี่ยอย่างไบเซนไทน์เนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องของตัว กองกำลังทหารม้าอีกนะ เพราะเรามีแต่พวก ธนูเต็มเลยครับทุกคน โอเค ได้ของมาขายอยู่แหละจังหวะนี้ แล้วเราไปแวะยึดหมู่บ้านด้วยครับ โอ้โหนิดเดียวบ้ากะ ไป เอาหมู่บ้านก่อน เดี๋ยวจะเริ่มเกณฑ์ทหารแล้วครับ 10 คนทำไมต้องลบเอง auto เสียกำลังคนแน่นอนครับ คำว่า auto หรืออัตโนมัติเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่ ในกองทหารเราหลักพันทั้งนั้นนะถ้าจ้างอ่ะจริง go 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 จัดการ พวกกองกำลังทหาร รวดเร็วมากครับหมด10 คนภายในพริบตา แด่ชัยชนะของพวกเราทหาร หมวกที่เหมือนกล้วยอะไรก่อน ชึบ แล้วก็แวะเมืองของเราหน่อยสักหน่อยดีกว่านะท่ามกลางวงล้อมตรงนู้น ไป อ้าวเดี๋ยวเราเกณฑ์ทหารเลยถ้างั้นรัสเซีย แล้วก็ซับ แน่นชุดครับธนูเมื่อกี้นี้ เราสามารถเพิ่มทหารได้ประมาณ325นายนะ ถือว่าเป็นกองกำลังทหารที่ใหญ่ เลยทีเดียวสามารถยึดเมืองหลวงได้เลย เฮ้ยโจรสลัดว่ะ วิ่งผ่านแสดงว่ามันต้องมีเมืองแถวนี้ครับทุกคน อ้าวอังกฤษประกาศกับไอนู เป็นอาณาจักรที่ไม่ได้ล้ำสมัยเท่าไหร่อารมณ์เหมือนพวกโจรสลัดอะครับ มีเจนแค่ระดับกลางๆแต่พวกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะ ขายของก่อนตอนนี้ไม่มีตังค์ 17,000 โอเคไปครับ หาจุดมุ่งหมายใหม่ก่อน ก็จะมีพวกหมู่บ้านเนาะแถวๆนี้ แล้วก็โปแลนด์เริ่มร่อยหรอแล้ว มีแค่ทิศเดียว ไม่นิดนี่นาอยู่โซนนู้นหมดเลยครับ เดี๋ยวนะผมขอวางแผนก่อน ไวกิ้งน่ากลัวอยู่โนเวย์ โซโลมอนข้างบนยุติสงครามนะครับ แต่ไบเซนไทน์เนี่ยมายังไงก่อน ไบเซนไทน์อยู่โซนตรงนู้น ใกล้สุดคือเมืองนั้น เราอยู่โซนรัสเซียเลยอะตอนนี้ มันก็ยากอยู่อาจจะโดนรัสเซียจัดการได้ แต่คราวนี้โปแลนด์ก็ เหลือนิดเดียวอะเหมือนกำลังโดนแบ่งอะครับโปแลนด์ เราจะ move ไหนดีล่ะ ทางตอนเหนืออังกฤษก็กบฏเยอะมาก อังกฤษเหรอ บุกอังกฤษ ประกาศสงครามกับอังกฤษอย่างนี้เหรอ ไม่น่าคุ้มครับ คิดเลยเยอะเนี่ยจัดการหมู่บ้านก่อนแล้วกัน หาฟาร์มกำลังคนก่อน โปแลนด์ดีไหมจริงๆอยากบุกโปแลนด์อยู่นะเดี๋ยวผมลอง สงบสงครามหน่อยแล้วกัน ไม่ให้สงบอันนี้ กบฏได้อยู่เสีย10,000เหรอ หน่วย10ร้อยพันหมื่นเสีย10,000ครับแล้วก็10,000เหมือนกัน ใครจะไปจ่ายล่ะครับ10,000 โปแลนด์ ความสัมพันธ์กับเราเป็นยังไงบ้างวะดูกันนะ อันนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ เจอแล้วครับ ความสัมพันธ์ไอนูดีอยู่ ดีเฉยงงเหมือนกัน ติดลบใครบ้างดูกันเปอร์เซ็นต์ไทยลบ25แล้วก็ กบฏ72เลยเหรอขนาดเราทำสงครามด้วยนะ งงมันก็แปลกอยู่นะครับ จัดการกันเลย หากำลังคน ออโต้ลองดิเสียไหม ได้หน้าไม้มาอยู่ ไม่เสียไม่เสียครับนั้นเราออโต้จะ โอ้โหแน่นชุดครับ มีอะไรมาเปลี่ยนไหม ทหารราบนะเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยอังกฤษว่ะตัว อังกฤษ รัสเซียอังกฤษ จัดอังกฤษดีไหม มาแน่นอนครับอังกฤษผมว่าถ้าประกาศสงคราม โปแลนด์ก็เหมือนกัน หมดแล้วหมู่บ้านต่างๆตรงนี้ เกณฑ์คนบุกไอ้นั่นดีกว่าเมืองหลวง เพิ่งสงบศึกมานะ นั่งเรือไปไกลอยู่ เราต้องใจกล้าหน่อย โปแลนด์ดีไหมโปแลนด์โซนนี้ ขยายไปเลย อังกฤษก็ขึ้นมาอยู่ บุกอังกฤษต่อ ได้อยู่ครับบุกอังกฤษแล้วกัน Fighting ประกาศสงครามกับอังกฤษ เตรียมเลยผมว่ามาแน่นอนครับ แล้วก็ค่า relation นี่ก็คือลบ23เลยนะ มันคือสงครามครับแล้วก็ food stock เริ่มหมดอีกแล้ว133 130เชื่อไหม ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้ล้อมอยู่ทหาร ใจล่มๆน่าเสียอีกสัก30ไปได้บุกโจม ลบอีก2เฮ้ยเอาว่ะยึดหมู่บ้านเปล่าไม่โจมตีหมู่บ้านนะฮะ แปลกเหมือนกัน ไปครับ ลบเองจังหวะนี้ ไปครับเริ่มเลยสงครามกับอังกฤษ คิดผิดคิดถูกไม่รู้แต่ว่ากระหายสงคราม ไปครับ กองกำลังทหารของเราเต็มเปี่ยมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แน่นมาก โอ้โหขวาเข้าปะน่าจะมีขวาไหม ไม่น่าจะมีขวาเพราะว่าทหารไม่ถึง100นะครับ แต่เราก็บุกประชิดเมืองเลยแล้วกัน ข้างบนรู้สึกว่าจะ ไม่น่ามีนะ control ดูว่ามีอยู่ข้างบน แม่บาเลสต้าก็คาตาเพาครับ2อย่าง บนกำแพงเมือง มีอยู่ มองไม่เห็นฮะ มีอยู่ครับ ไปจัดการเลย73 72นี่เราเข้ามาใกล้มากเลยนะประชิดแล้วเนี่ยกำแพงเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วครับเดี๋ยวเรา เอ้าเมื่อกี้เนี่ยวะหรือว่าโดนเก็บแล้ว แถวแถวหน้า โอ้โห หลับไปหนึ่ง รีบจัดการรีบยึด ผมว่าศัตรูเอาเราแน่นอน อุ้ย 39% เดี๋ยวนะเราถอยก่อน โดนหนักอยู่ครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นี้ ขวาไม่มีนะ รีบเข็นมาทหารอย่ามัวชักช้า ไป 47 หายไปครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ทหารเราก็ล่วงเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นทหารที่เรา เกณฑ์มาจากเมืองของพวกโจรสลัดนะครับด้วยระยะและชุดเกราะที่ไม่ได้แน่นเท่าไหร่16 เองเหรอแสดงว่ามันมีพวกแน่นชุดอยู่บนกำแพงเมืองนะเนี่ย ขว้างหอกรัวๆจังหวะนี้ โอ้เราสับหอกไวมากครับทุกคน มีอีกปะเราเอ้ยนี่ไงบนกำแพงมีอยู่ ช่องรูเล็กๆไอ้พวกนี้มันจะหล่อยโจมตีพวกเรานะ ไปทหารประชิดกำแพงเมือง ติดอะไรก่อน ไปครับ โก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  จัดการบนกำแพงเมืองก่อนสิเพื่อน โอ้โหตั้งเดี๋ยว <laughs> บาเลสต้านี่จ่อเลยนะคือชึบซิกแซกก่อนซิกแซก โดนจิ้มก็ล่วงดีครับอย่างนี้ อุ้ย โดนบาเลสต้ายิง ไม่เป็นไร ดูมุมสูงเดี๋ยวว่ากองทหารของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มายึดปาเลสไตน์ก่อนทหาร ข้าแค่บาดเจ็บล้มไม่เฉยเดี๋ยวข้าก็ฟื้นคืน นี่คือเมืองที่เรากำลังจะยึดนะครับ ด้วยกองกำลังทหารที่เยอะกว่าศัตรูประมาณ1เท่า ก็ประมาณ 50% ป่ะเยอะกว่านิดหน่อย2 ต่อ 1 ในการรบ แต่ด้วยศักยภาพของทหารเราเนี่ยก็คือเจ๋งกว่าครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ปราสาทแห่งนี้ ท่ามกลางหิมะโปรยปลาย ไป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  เหลือ2นายเท่านั้นครับ อยู่ในป้อมปราการเหลืออีก1ไม่มีข้างหน้าเลยนะดูดิไม่มีทหารที่เฝ้าประตูเมืองเลย เรียบร้อยครับเมืองนี้ตกเป็นของเราแล้วนะอันนี้คือศึกครั้งแรกกับอังกฤษนะครับ โหลดของโหลดนานขนาดนี้คือของเยอะแน่นอน น้าวชุดใหม่หรือเปล่ามีชุดดีๆด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชุดดีมากแค่ไหน โอเคเดี๋ยวเซตติ๊กแค่อุ๊ย หนึ่งเปลี่ยนชุดก่อนขั้นแรก แล้วก็65 70ชุดแรก70ชุดนี้91เยอรมนีชัดๆ17อันนี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยว รองเท้าที่ใช้อยู่23เนาะ41 41 18หมวก53ที่ใช้อยู่46เปลี่ยนหมวกก่อน ใช่เลยครับนี่ มันคือทหารคาทอลิก แบบ 100% โอเคแล้วก็เดี๋ยวขายของนะ ขายของแล้วก็เดี๋ยวเราซื้ออาหารเลย เซลล์นี้ด้วยครับพวกข้าวของที่มันหมด ฟู้ดครับอัดเลยอาหารเยอะๆกองทหารเราจะได้อิ่มท้องกันนะ โอเค setting camp ก็เดี๋ยว part นี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการกับอังกฤษแล้วนะฝากติดตามและ รอชมคลิปหน้าได้เลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับทุกคนเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ